ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทนำ ท่ามกลางท้องฟ้าเหนือสนามรบยูเครนที่กำลังเผชิญกับสงครามรุนแรง มีเครื่องบินขับไล่สองแบบที่โดดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้ง ได้แก่ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม Flanker H ของรัสเซียเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สมัยใหม่ และ เอส ยู ยี่สิบห้า Frogfoot ของยูเครนเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินแบบเก่าแต่ทรหดจากยุคโซเวียต แม้จะถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ทั้งสองลำก็มีบทบาทสำคัญในสงครามนี้ บทความนี้จะพาไปสำรวจความสามารถในการรบ ภารกิจ เทคโนโลยีสมัยใหม่และบทบาทในสนามรบของเครื่องบินทั้งสองลำนี้โดยเน้นที่บริบทของสงครามยูเครนรัสเซีย ขีดขีดขีด ภาคหนึ่ง สุคอย เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม เจ้าแห่งการรบหลายบทบาทของรัสเซีย หนึ่ง พัฒนาการและการวิวัฒน์ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์แบบสองที่นั่ง พัฒนาโดยบริษัทสุคอยโดยมีพื้นฐานมาจาก เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ที่พัฒนาเพื่ออินเดียโดยเข้าประจำการในกองทัพอากาศรัสเซียช่วงต้นปี สองพันสิบ มีจุดเด่นคือเรดาร์ที่ทรงพลัง ระบบขับดันแบบปรับทิศทางได้ และอาวุธปล่อยนำวิถีขั้นสูง เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม เป็นสมาชิกในตระกูล Flanker ซึ่งสืบเชื้อสายจาก เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ในตำนานและถูกออกแบบมาให้ทำภารกิจครองอากาศ ลาดตระเวนระยะไกล สกัดกั้น และโจมตีแม่นยำ ขีดขีดขีด สอง ข้อมูลทางเทคนิคและความสามารถ ความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร ระยะปีก สิบสี่จุดเจ็ด เมตร น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุด สามหมื่นสี่พัน กิโลกรัม เครื่องยนต์ สองคูณ เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ พี พร้อมระบบขับดันปรับทิศทาง แรงขับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ต่อเครื่อง ความเร็วสูงสุด มากกว่าแมคสอง พิสัยการบิน สามพัน กิโลเมตร เพดานบิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เมตร แรง G สูงสุด บวก เก้า กรัม ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ เรดาร์ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม บาร์แบบ พี อี เอส เอ ติดตามเป้าหมายได้ สิบห้า เป้ายิงพร้อมกันได้ สี่ ระบบค้นหาอินฟราเรด โอ แอล เอส สามสิบ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เอส เอ พี ห้าหนึ่งแปด อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ปล่อยเป้าลวงและแฟลร์ ห้องนักบิน จอแสดงผลหลายจอ เอช ยู ดี ระบบสื่อสารล้ำสมัย อาวุธ จุดติดอาวุธ สิบสอง อากาศสู่อากาศ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสาม อาร์ ยี่สิบเจ็ด อากาศสู่พื้น เค เอช ยี่สิบเก้า เค เอช สามสิบเอ็ด เค เอช ห้าสิบเก้า ลูกระเบิดนำวิถี เค เอ บี ห้าศูนย์ศูนย์ แอล ปืนใหญ่ สามสิบ มิลลิเมตร จี เอส เอช สามสิบ ลบหนึ่ง ขีดขีดขีด สาม บทบาทในสงคราม เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม ในสงครามยูเครน ภารกิจควบคุมอากาศและคุ้มกัน เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม ถูกใช้ในการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด ยู เอ วี และเครื่องบินลาดตระเวนในเขตอันตรายของยูเครนทำหน้าที่ครองอากาศและคุ้มครองเส้นทางบิน การโจมตีแม่นยำ ใช้ในการโจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงเช่นสะพาน คลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการโดยใช้ขีปนาวุธนำวิถีและลูกระเบิดนำวิถีจากระยะไกล สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยระบบ อี ดับเบิลยู และระยะปฏิบัติการไกล เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม มักทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการบินลอยฟ้า ประสานการโจมตีทางอากาศหลายรูปแบบ ขีดขีดขีด ภาค สอง เอส ยู ยี่สิบห้า Frogfoot เครื่องบินต่อสู้ภาคพื้นอันทรหดของยูเครน หนึ่ง พื้นหลังและแนวคิดการออกแบบ เอส ยู ยี่สิบห้า พัฒนาขึ้นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยเน้นภารกิจสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน ซี เอ เอส ออกแบบให้บินช้า ติดเกราะหนา และทนทานต่อการยิงจากพื้นดินยูเครนได้รับมรดกเครื่องบินรุ่นนี้จำนวนมากหลังการล่มสลายของโซเวียต และต่อมาได้อัปเกรดบางลำให้ทันสมัย ขีดขีดขีด สอง ข้อมูลทางเทคนิคและคุณสมบัติ ความยาว สิบห้าจุดห้า เมตร ระยะปีก สิบสี่จุดสี่ เมตร น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กิโลกรัม เครื่องยนต์ สองคูณทูมาสกี้ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ความเร็วสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยรบ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพดานบิน เจ็ดพัน เมตร ระบบควบคุมและการป้องกัน ระบบควบคุมแบบพื้นฐานหรือปรับปรุงใหม่เป็นดิจิทัล ห้องนักบินติดเกราะไทเทเนียม ระบบปล่อยเป้าลวง แฟลร์ และระบบรบกวนอินฟราเรด อาวุธ จุดติดอาวุธ สิบ ปืนใหญ่ จี เอส เอช สามสิบถึงสอง ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จรวดและระเบิด เอส แปด เอส สิบสาม แฟบ เค เอช ยี่สิบห้า เอ็ม แอล อาวุธป้องกันตัวอากาศสู่อากาศ อาร์ หกสิบ อาร์ เจ็ดสิบสาม ขีดขีดขีด สาม เอส ยู ยี่สิบห้า ในสงครามยูเครนรัสเซีย การโจมตีแนวหน้า เอส ยู ยี่สิบห้า เป็นหัวหอกขององค์การโจมตีทางอากาศแนวหน้า บินในระดับต่ำเพื่อสนับสนุนกองกำลังยูเครนที่ต่อสู้ภาคพื้นกับรัสเซีย ความทนทานสูง เอส ยู ยี่สิบห้า เคยถูกยิงจนเสียหายหนักแต่ยังสามารถบินกลับฐานได้บ่อยครั้ง นักบินหลายคนรอดชีวิตแม้เครื่องถูกยิงตกบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของตัวเครื่อง อัปเกรดเพื่อความแม่นยำ บางลำสามารถใช้ระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธแม่นยำ โดยอาศัย จี พี เอส และระบบเลเซอร์ ขีดขีดขีด ภาค สาม การเปรียบเทียบแบบตัวต่อตัว หัวข้อ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม รัสเซีย เอส ยู ยี่สิบห้า ยูเครน ภารกิจหลักขับไล่ โจมตีหลายบทบาทสนับสนุนภาคพื้น ความเร็วแมท สองจุดศูนย์ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เรดาร์ขั้นสูง บาร์ พี อี เอส เอ ขั้นพื้นฐาน อาวุธครบทั้งอากาศสู่อากาศ พื้นจรวดและระเบิดแบบล้นหลาม เทคโนโลยีทันสมัยระบบควบคุม ล้ำเรียบง่ายอัปเกรดบางส่วน คล่องตัวสูง พร้อมระบบขับดันปรับทิศต่ำแต่มั่นคง ต้นทุนราว ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ราวเครื่องหมายดอลลาร์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ล้าน อัปเกรดแล้ว นักบิน สอง คน หนึ่ง คน ขีดขีดขีด ภาค สี่ บทบาททางยุทธศาสตร์ในสงคราม หนึ่ง บทบาทของ เอส ยู ยี่สิบห้า ยูเครน ใช้ในแนวหน้าบุกโจมตีรถถัง ทหารราบ ปืนใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อต้านแม้ต้องเสี่ยงภัย มีข้อจำกัดในการรับมือกับเครื่องบินรบชั้นสูงและระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซีย สอง บทบาทของ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม รัสเซีย รักษาความเป็นเจ้าท้องฟ้าเหนือพื้นที่เป้าหมาย ทำการโจมตีระยะไกลอย่างแม่นยำ ควบคุมภารกิจทางอากาศรวมด้วยการทำหน้าที่เป็น ศูนย์บัญชาการบิน ขีดขีดขีด ภาค ห้า ผลการรบและประสิทธิภาพ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม คุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและ ยู เอ วี โจมตีเป้าหมายสำคัญเช่นโรงไฟฟ้า สะพาน มีส่วนในการยิงเครื่องบินยูเครนตกหลายลำ เอส ยู ยี่สิบห้า สนับสนุนการรุกและป้องกันทางบก ปฏิบัติภารกิจมากมายในแนวหน้า ถูกยิงตกหลายลำแต่นักบินรอดชีวิตจำนวนมาก ขีดขีดขีด บทสรุป สองสัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้าผู้ต่างภารกิจ เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม และ เอส ยู ยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ในแง่คลาสสิก พวกเขามีบทบาทต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่สงครามนี้ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นฮีโร่ในหน้าประวัติศาสตร์สงคราม เอส ยู สามสิบ เอส เอ็ม คือเครื่องมือครองอากาศ โจมตีเป้าหมายล้ำลึก และประสานการโจมตีทางอากาศ เอส ยู ยี่สิบห้า คือนักรบแนวหน้า สัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของยูเครน ทั้งสองคือเงาสะท้อนของสงครามสมัยใหม่ เครื่องหนึ่งบินสูงใช้เทคโนโลยีเหนือชั้นเครื่องหนึ่งบินต่ำทะลวงแนวข้าศึกด้วยเกราะและความกล้า พวกมันคือความแตกต่างระหว่างสงครามด้วยความเหนือชั้น กับสงครามเพื่อความอยู่รอด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings